สิบห้านาทีแล้วจ้าพี่น้องจ๋า กินกันเลย เบิ่งด้วยจ้า I eat ทองคาว today. På svenska vad heter den? อ่า Sjötunga ตำบักหุ่งก่อน บักหุ่ง บักหุ่งไทยเนี่ยแต่เอิ้นว่าบักหุ่งแขก ตำบักหุ่ง เอามาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งย่างลิ้นพู้นน่ะป๊าดมันเยิบๆของมักจ้ะ โอ้ยแจ่วปลาแดกโรยบักพริก ผงอีกป๊า ยผักอะ มาคือเก่าล่ะหลากหลายจ้ะ ยายดาวมักกินผักจ้ามามาพี่น้องมากินนำกันจ้า เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า <laughs> ย่างลิ้นวัวกับตำบักหุ่งค่ะ อืม ครับ นางเอกของเรื่องก็คือลิ้นวัวจ้ะชิวอะไร ทองคาว <laughs> เดี๋ยวได้จ้ะ ขาดไปไหนกับข้าวเหนียวจ้ะฮ้อนๆปุ๊บ สวดคือเก่าจ้ะสวดกระติบ หิวแห้งจ้ะพี่น้องจ้า มามาน้ำกันจ้ามากินน้ำกันจ้าพี่น้อง คุยตำบักหุ่งก่อน บักหุ่ง บักหุ่งไทยเนี่ยแต่เอิ้นว่าบักหุ่งแขก แจ่วพี่น้องจ้าแจ่วปลาแดกบอง โรยบักพริกอีกย้านมันบ่เผ็ด อืม ตำบักหุ่ง หิวแฮงพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงกิน กินเทื่อเดียว บ่มีเวลาจ้ะ อืม มาสวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ มามามากินข้าวกับยายดาวจ้า Hello everyone, come eating and enjoy with me. Today I have to eat ทองข้าวเออแบบทอง in air fryer about fifteen minutes. ยายดาวบ่ได้ทอดดอกจ้าหมักไว้หมักหมักแล้วก็เข้าไอ้นั่นน่ะ เข้าอันหม้อไร้น้ำมันน่ะจ้ะ อืม พี่น้องจ๋า มาซิมไปนำกันเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มาซิมเด้อบาดนี้ อืม แซ่บหลายจ้ะ จ้ำแจ่วพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว หมักไว้ สี่ห้ามื้อแล้วจ้ะ ลองมาเฮ็ดอีก เอามาเฮ็ดกินอีก อื้อ แซ่บ ข้าวน้ำข้าวเนื้อดีดีจ้ะ หมักไว้สี่ห้ามื้อ แล้วก็ขอดขอดขอด ขอดใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ในทัปเปอร์แวร์ใส่ตู้เย็นไว้ อืม อืม Very good. I eating this time a little bit upset <laughs> because my husband fighting me here. You see? He fighting me. You know? Salary จ้ะ <laughs> He fighting me here. ผัวซ้อมจ้ะ พ่อใหญ่เลาซ้อม บ่เฮ็ดแต่วิดีโอแล้วเลาบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินเลาซ้อมเอา <laughs> พ่อใหญ่เลาด่า ถ้าโชคหนาวจ้ะ แต่ว่าดาวเธอคือเฮ็ดกับข้าวโดนแท้ คันสิใช้สถานที่ก็บ่ได้ใช้เลาว่า <laughs> เลาต่อยหน้าเอาจ้ะ บ่แม่นดอกหยอกเล่นจ้ะ อื้อ ปลาแดกจ้ะ เป็นตอน ทอดอัน ทอดหมู อิหยังเกาะเขาเอิ้นอั่น ทอดมันปลากรายแต่เราเอาหมูทำนะคะ ทอดมัน ทอดมันหมู ให้พ่อใหญ่กิน ทอดไปทอดมาน้ำมันกระเด็นใส่จ้ะ I cooking for my husband, the oil flying to me face and there for two three days ago. เฮ็ดได้พ่อใหญ่สิกล้าตีข้อย อืม เบิ่งหน้ายายดาวแบบสดๆเด้อจ้ามื้อนี้ ยายดาวบ่ได้แต่งหน้า <laughs> เมื่อย ชิ้นนี้ น้ำมันเยิ้มเลย ชิ้นนี้นุ่มหน่อย เห็นบ่ค่ะ มันคืออีหยัง ลิ้น ลิ้นงัวแซ่บอีหลีพี่น้อง ข้อยสิไปเหมามาอีกอยู่ ข้อยสิไปเหมามากิน อืม ข้อยรู้แล้ว อืมแซ่บ สิไปเหมาจ้ะ บ่เชื่อพวกเจ้าลองเบิ่งเด้อ พวกเจ้าลองเบิ่ง อื้อจิ้มเห็นบ่ อืม อืม แซ่บ ไปเหมา จิ้มแจ่วอีก ยายดาวรู้แล้วบัดนี้ว่าอันใดแซ่บ คุยเลยตำบักหุ่ง ย่างลิ้นวัวกับตำบักหุ่งเห็นบ่ อืม รส อืม แซ่บ